ห่วย บ่เป็นลูกมาบอกออกไปเมืองดู
โอ้ยเนาะมึงก็ได้ ฟ้าวมาอีหยังตรงนี้น่ะ กูสิเฮ็ดหยังก็เลยบ่ได้เฮ็ด บอกให้ไปเล่นน้ำหมูมันก็ฟ้าวมา
โอ้ยมันบ่มีหมู หมูบ่อยู่เขาไปโรงเรียนมาแล้ว
โอ้ย บอกให้ไปหาเล่นน้ำหมู มึงฟ้าวมาตายมึงแท้ ไปไสก็ได้ ไปไสก็บ่ได้เฮ็ดอีหยัง ฟ้าวมาหยังแต่เฮือนแท้
เอามันบ่มีหมูค่ะดิแม่ หมูเขาบ่อยู่เฮือนเขาออกไปสวนยางหมดแล้ว
นั่น ไปใส่มาใส่นั่นบักบีดมันคือบ่เป่ากูบอกก่อนเข้าบ้านนะให้เป่าบักบีดก่อน
เอาอีแม่เอาอันให้บ่พออันเด้มันก็ซื้อบ่ได้หันตัวเนาะ
เอ้าบ่พอจังไดตั้งห้าสิบบาท บักบีดนั่นบ่กี่บาทเด้อบอกหลายเทื่อแล้วบ่เจอ
อีด่า อีด่าซื้อก๋วยเตี๋ยวกินหมดแล้ว
เฮ้ย เว้ามากกูเลยแห้งห่อนแห้งเมื่อย
เอาอีแม่ แม่อยากติดขาเจ้าน่ะขี้โมกบ่
ใส่
นั่นบักหลายเลยนั่นนั่นขี้โมกติดขา
โอ้ย เป้าไปหานี่ก็ได้
อีหลีนั่นหลาย เต็มเลย
เฮ้ย ตีนกันตัวได้หาสลอเสลแท้โอ้
อยู่ข้างในอะไรแม่ อยู่ข้างในเต็มเลยจ้ะ
เฮ้ยกูหนีก่อน จะไม่มันโซโล
แง่แล้วก็ให้ขี้มุกติดขาเนาะ อีแม่ แม่ผู้ใดแกงข้าวขี้เล็กนี่คือเข้มแท้
โอ้ยกูนี่ละแกง
เว้ยกินก็บ่ได้แม่
เอามันเข้มจะบอกว่าแม่นกูเฮ็ดพอดีอยู่แหม่
โอ้ยเข้มคักเข้มแน่ก็จะเททิ่มได้นี่
ว้ายมึงอย่าไปเฮ็ดของกูดิ
เอามันกินบ่ได้แม่เจ้าจะเก็บไว้ให้หยังแม่
เอาเอามึงอย่าไปเทเด้กูจะเอาไปเพ่นอยู่
ฮะ
กูจะเอาไปเพ่นก็ยังวะ
อืม เพศพะนะ
เอา เจ้าจะไปเพ่น
เออ
โอ้ยเจ้าก็ได้
โอ้ยเสียดายเนาะ
โอ๊ยไปเร็วๆเดี๋ยวพ่อมันสิบ่ทันโรงเรียน
เอาเอาแม่นยัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับแม่ใหญ่ก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวของเงินแม่ใหญ่ก่อนนั่งก่อน
เอา เอาไปยังคือเป็นทั้งสั้นเนาะบัดนี้
แล้วอยากไปโรงเรียนมันช่วยเลยนี่
โอ้ยสิพาเมียไปโรงเรียน
เอา
เว้ยเมียข่อยมันเปลี่ยนสภาพ
เออมันคือเป็นทั้งที่
เอ้ยข่อยว่ามันเป็นน้ำสินค้าแม่ใหญ่วัดนี่ล่ะ
เอาเป็นอีหยังน้ำข่อย
ว้าว
สินค้าที่เจ้ามาขายให้เมียข่อยนี่มันเห็นหยังมันก็ซื้อเบิดคันว่ายาที่ฟันเพิ่นกัน ว่าลดความเสียว
อ่า
คันเจ้าว่าลดการเสียวฟันมันก็แม่นอยู่หั่นล่ะแต่ว่าข่อยอยากได้เพิ่มความเสียวหั่นแหม อันมีจะบ่อยยาที่ฟันเพิ่มความเสียวหั่น
โอ้ย
โอ้ยอันนี้แล้วมันไปกินนี่ยังจะเป็นที่
ว่าไปเนาะ
อันที่มันเป็นจังซี่น่ะย้อนครีมทาหน้า เออใส่แล้วมันสิอ่อนไปเบิดเราว่าหั่นเออผิวก็อ่อนหน้าก็อ่อน
อ่าอ่อนไว้
เห็นบ่ เออปัญญาก็อ่อน เดี๋ยวนี้มันไปเรียนแล้วเขาอีเฮียนพุ่นน่ะ
เออ
แอวไปแต่โรงเรียน
โอ้ยเฉพาะเห็นแต่มันไปเล่นน้ำเด็กหน่อย
เออมันอ่อนไปเบิดปัญญามันก็อ่อน
มาดิ ไปโรงเรียน
แอวไปโรงเรียนก่อนก่อนสิพาไปส่งโรงเรียนก่อน
จ้า เร็วๆพ่ออยากไปโรงเรียนแล้ว
นั่นเอิ้นผัวมันก็ยังเอิ้นพ่อเนาะ ก็เลยเศร้าให้มันใส่สินค้าเจ้าสะก่อนช่วงนี้เออก็ใส่ไปหลายมันสิอ่อนไปกว่านี้อีก
โอ้ย ว่าจังสัน
โอ้ยสินค้าเยาวันนี่บ่ธรรมดา
โอ้ ย
เอออีกอันหนึงก็ลดความมัน
เออ
สินค้าเจ้าหั่น
เอา
ข่อยบ่อยากให้มันลดความมันนั่นข่อยอยากให้มันเพิ่มความมันนั่นแหม เพราะว่ามันเอาบ่มันเลยเดี๋ยวนี้
ความมันมาขายแล้วเด้อเจ้าบัด
เอออันนี้เพิ่มความมันมาขายถึงตัว
เออ
อันยาสีฟันนี่ก็ต้องเพิ่มความเสียว
อืม
บ่แม่นลดความเสียวได้ อันช่วงนี้สินค้าเจ้าข่อยก็เลยให้มันเศร้าใส่ซะก่อน
โอ้ยก็ดีตัวไหนเมียเด็กหน่อย
ไว้ดีก็ใครอยู่นั่นแล้วใส่แล้วมันอ่อนไปเบิดเลยก็ยังว่าห่วย
โอ้ย
อันยาสีฟันต้องเพิ่มความเสียวเด้อบัดนี้เด้อ
เฝ้าเนาะ
เออเพิ่มความมันเพิ่มความเสียวซั่นตัวสินค้าหั่น
ให้ข้างเฮือนคนใส่ของข่อยบ่เห็นเป็นจังซี่อันนี้มันเป็น
เออ
มันอันเบิดอายุหรือเปล่าอ่ะเนาะ
จังมาแล้ว ปัญญาอ่อนเดี๋ยวนี้
อ่า
บัดนี้ครีมเจ้าน่ะที่ว่าใส่ท่านาแล้วนามันตึงเว้ยหูมันก็ตึงเดี๋ยวนี้ มันไปท่าใกล้หูไหลหูมันเลยตึงบอกค่อยๆไม่ได้ยินได้นี่ ยามสินอนนะมันได้ควักเอาจังสิ เออเออบ่ได้ยิน ไป
ยายจุ๋มเอ้ย
นี่ไปไปพากันไปมัน
คือว่าจังซั่น
ไม่ไงขอเงินชาวบาทไปโรงเรียนเลย
เออ
นั่น
เอา
เงิน
มาท่านี่
อืมให้มันทำแม่เจ้า
เงินค่าไปโรงเรียนน่ะมีบ้างแบ่งเศร้าหั่น
โอ้ย มันก็บ่มีน่ะเนาะกระเป๋าก็บ่ได้เอามานำ
อ่า
เออเดี๋ยว
พุ่นอยู่รถพุ่น
ถามมือแรงจังมาเอา
เดี๋ยวพ่อจะโอนใจโอนไปให้ดอก เออโอนใช้โทรศัพท์ไปให้บ่มันบ่มีเงินสด
โอ้ ยป่านเลี้ยงลูกแล้วเนาะบัดนี้
โอ้ย
ไปก่อนเด้อจ้าไม่ไงสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าไปโอ้ยช่างเป็นเนาะ
เออคือนอดหมู่
ไปเร็วๆพ่อ
นั่น
เร็วๆ
เห็นบ่เห็นบ่บัดนี้
นั่น
เห็นน้ำเจ้าหั่นแหล้ว
โอ้ย ก็ดีตัวได้เมียเด็กหน่อยเนาะ
เอ้า ผู้ใดละบาดนี่ แม่ใหญ่ตัวนั้นหั่น เจ้าสิไปไสเนาะหั่นเนาะแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ เจ้าสิไปไส
โอ้ย กูสิไปพัทยา
ป๊าด มื้อนี้คือแต่งตัวมิลาขี้แท้วะ
ราศีก็ว่านี่
เออราศีนั่นละ เจ้าเจ้าสิไปไสเกาะ
ว่าสิลงไปพัทยา
เจ้าสิไปเฮ็ดหยังพัทยา
โอ้ย กูจะไปหาอยู่หากินกูละเนาะ หากินอยู่บ้านเฮานั่นมันบ่หมาน
เออแต่งตัวขึ้นเจ้าก็งามได้ละเนาะ แม่ใหญ่ รุ่นนี้เขาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วเด้ เจ้าก็ยังสิไปหากินอยู่พัทยาอยู่บ่
เอ้า พี่อันนี้ มึงบ่ฮู้หยังมึงอย่าเว้า
เอ้า คือว่าจังสัน
อยู่พุ่นน่ะเขาละมาของแปลกแท้ รุ่นกูนี่ล่ะเขาหิ้งมัก
เออไม่ไง เขาว่าเจ้าเป็นกะลี่เก้าบ่
เฮ้ยผู้ใดมันเป็นผู้เว้า กูสิไม้ปากมันนั่นนี่น่ะ
เอ้า บ่แม่นบ่ ข้อยก็ได้ยินแต่เขาเว้า
เฮ้ย กูเศร้าแต่โดนแล้ว
โอ้ เจ้าจะลงไปพัทยาอีกติ
เออว่าจังสั้นละ
มันก็พอได้อยู่บ่แม่ใหญ่
ห่วย มันก็พ่อได้อยู่ได้กินอยู่เด้ล่ะ
เอ้า คือบอกค่อยไปนำแน่สันแม่ใหญ่
คือดอกมึงไปหัน ก็ต้องรุ่นกูผีกองแปลก เออกูสิเว้าสู่ฟัง
เออ
มื้อหนึ่งค่ะกูนั่งอยู่ใส่หาเถย
อืม
ฝรั่งมันละมาสองคน จักมันบอกหยังกูฟังบ่รู้เรื่อง เบิ่งไปเบิ่งมาหั่นสิแม่นมันมาขอถ่ายรูปหั่นล่ะบาดนี้ มันละมาดึงกูลุกขึ้น
โอ้บอกแล้วจะให้จังไดบัดนี้หันยาย
มาหลดกอดข้อกูป๊าบโลดว่านี่แหม่
โอ้
มือหนึงล่ะมันละกอดข้อกูมือนึงมันถือขวดเบียร์จังซี่แหม่ห่ามึง
เออ
บาดนี้ก็กูก็กำแขนมันแน่นตึกเลย
ยายมือข้างนึงมันก็กอดคอเจ้า อีกข้างนึงมันก็กำเบียไว้ แล้วเจ้าไปจับแขนมันข้างใดล่ะ
โอ้ยมันก็จังว่ากูสงสัยนี่ล่ะ กูก็เลยก้มเบิ่งนี่หามึงสรุปแล้วอันอันนี้กูกำหัน มันบ่แม่นแขน
ว่ามันแขนมาติ
เออ
เออ แล้วเจ้ากำหยังสัญญาย
โอ้ยมึงให้กูเบ้าร้อนไรหามึง